กกอกกับคนสวยนางงามกกอกป้าถอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมองกล้องการขับดีๆค่ะเดี๋ยวก็พาฉันลงภูลงเหวเรามาวัดถ้ำภูผาแอกกันนะครับ
ขับไปนะ <laughs>
มากับคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้ามาหาพระอาจารย์เลยนะ
บุญมา
คุณมานะครับมาคุณหมอปลามาทำพิธี
ขับดีๆเด้อทางใหญ่ละเบ้อ
นี่ทำพิธีเหมือนเหมือนขอขมาใช่ไหม
ค่ะ
นี่มาอีกแล้วโอวิยะมาได้ตลอดครับถ่ายเลยนะนี่
ไปเลย อาถ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วค่ะ
อ่าไปซิ่งไปเลยค่ะ
เที่ยวค่ะ
นี่
เที่ยวนะ เที่ยว
บ้านใครบ้านใคร
ฮะ บ้านน้องป๊อป
อ๋อ
บ้านกกอกค่ะ
ไม่เห็นมีคนกรีดการ์ดเลยอะ
ไม่ค่อยมีคนเขาไม่อยู่บ้าน
อ่าเขาไปไหนกัน
เขาไปทำสวนมัน
อ่าถ่ายไปให้งงเลย
โอเคโอเค
ถ่ายไปเลยเอาไปรอบหนึ่งสวยๆยั่วๆนั่งกินดี
บ๊ายบายอย่ามาเด้อ
Subscribe Subscribe ใบมะกรูด
สมาธิ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนางจะไปไหนผ่านบ้านป้าถอนนะคะว่า
บายสวัสดีนะ
ป้าถอนพาเพลินนะคะ
แต่ไม่สนใจไม่มอง เป็นอะไรของมันนะ เดี๋ยวขอยืนหน่อยนะ อ่าไม่ไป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 ใส่เยอะสุดก็
โบกมือค่ะยายจะอุ่นเลย
ยังไง ถ่ายแล้วแต่ไม่อายอายถ่ายไปนะ
นางงามมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะยืนนะ อ่าเดินถอยหลังไปหน่อยถอยหลังจะได้รูปยืน
โย
อ่าไปไปมาถอยเข้าไปมาถอยไปมันมันไม่อยู่ใช่ไหม
อ่ะยืนได้
ฮะ
ระวังนะ เอากระเป๋ามาเหอะแล้วพี่ก็ยืน
ไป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 ใครอ่ะใคร
คุณหมอคุณหมอ
มาดูดูดู
คุณหมอคุณลูกคุณหมอ
อ่าอ่าถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
ค่ะคุณหมอแอล
เออผมมือค่ะ
ค่ะ
เอาละครับช็อตเด็ด ช้าๆหน่อย
ค่ะ
เอาไปตรงนู้นไปตรงป้ายตรงป้ายแล้วให้กลับ ยืนนะยืนยืน
โอ้โหวิวสวยเห็นสวยมากมา
ยืนยืนตรงป้าย
เจ๊ไป
ถ่ายว่าถ่ายยืนไปตรงนู้นเราไปกลับ นี่เห็นภูเขานะบรรยากาศดีมากเลยนะอยากกี่ครั้งกี่ครั้งวันนี้ขนาดร้อนแต่อากาศก็ยังดี
ระวัง
เดี๋ยวระวัง
เดี๋ยวจะอุ้มสบายเลย โอ้
เบาเบาเบากด subscribe ใบมะกรูดนะคะ
ดูกลับไปไหม
ไหว
ก่อนเลยก่อน
ว้
เออ
สาว
า
ซิ่งซิ่งนะเดี๋ยวพี่ภูอะไรเดี๋ยวหมาไล่เมื่อวานเขาบอกมีหมาไล่เราเราต้องไปกอดมันนะ เดี๋ยวนั่งยังไงนั่งคล่อมเลยเออ เออ
เบานะดีนะที่เจ๊หนักนะถ่วงสองคนได้เฉย
มีหลายท่า มีหลายท่านะเล่นได้
ไปไปจะไปกกตูมมาสงสัยจะยูเทิร์นแล้วมากกอก
ไม่ไป ไปกลับเลยเดี๋ยวเห็นป้ายกรอบ
เบาเบาเจ๊เบาโอ้โห
ๆไอ้มาสอนอย่าทิ้งสิคะกลัว
พี่อุ๊บเดินไปไปเดินแบบตรงกกอก
ถือหมวกได้
ฮะ
ใส่ได้ไหม ลำบากเหรอ
ไม่ลำบากหรอก
ไม่เดินอ่ะ ไปเดินหน้าไอ้นั่นเลย
อืม
ลำบากไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่าใส่ตรงเฮ้ย
เอาไปช่างมัน
แล้วรู้เป็นที่อุ้มไหม
เอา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 นี่ใส่ตรงหัวด้วยดิมันจะไม่ปลิว โอเคเดินเดินตรงนี้ได้ไหม
ไม่จะไม่ไม่ ไม่ไม่เอาไปเถอะไม่เดินดีกว่า
อ่า
กลับดีกว่า
ผ่านกกอกไปแล้วพี่น้อง
เอาไม่ใส่เดี๋ยวพี่ดีกว่า
ไม่ใส่ตรงคางเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะได้เป็นตัวที่ไปเลยไปเลยเท้าเลย
ใส่ตรงคาง วันนี้
ไปเลยไปเลย ไปเลยเดี๋ยวไปเลย
เบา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 ไม่ต้องไปไว
ไปเลยมองนี่มองนี่หน่อยไม่เห็นไม่เห็น อ่าถอยหลัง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 เห็นป้าถอนด้วยเห็นป้าถอนไปไปเลยไปเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เบาเบา
วันนี้มาไม่ได้เราแล้ว
นั่นนะคะ
นี่ฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้
ฮะ
เอาไปไปใช่ไหมเห็นไหมเห็นฝั่งนี้ไหม
ไม่ต้องแป๊กเข้า
หลบไปไงอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเบาเบาเบา
ไม่ไม่ไม่เราไปแล้วถ่ายไปถ่ายไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้เห็นแล้ว ไม่เป็นไร ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย
นะคะ จับใส่ โจค่ะ
ค่ะ
อ่า ซับสไครต์ใบมะกรูดนะคะตอนนี้
ตามหาป้าอยู่
กกอกซิตี้ค่ะไปแล้วค่ะ ดูพี่อุ๊บหน้าตาชื่นมื่นนะคะวันนี้เรามา
รถกรอบยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ปลดปล่อยนะปลดปล่อย กับหมอปลา
นี่ขับรถดีมากเลยซิ่งคราวนี้
กับคุณอุ๊บ Channel โบกอีกทีค่ะ
คุณยายเอาไป ตอนนี้เป็นบ้าเหรอ
เออถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวจอดฝั่งไหน จอดติ๊ก
โอ้ลดลงไปแล้วนี่เอ๊ะ
ฮะไปไหน
เบาเบาเบา
ล้มล้ม
รถหยอด
โอเคโอเคอ่ะจบตรงนี้เลยปิดนี่บ้านไทย
อ่า
บรรยากม
ถึงแล้วค่ะบ้านยายกลมแล้วค่ะ
บ้านยาย เดี๋ยวโอ้โหโอ้ยลงไม่ได้
โน เอาลงมาไหนลงฝั่งนี้
เดี๋ยวลงไม่ได้เดี๋ยวก่อนโอ้ยมาถอนงัดขาหน่อย
เออ
เบาค่ะเบาโดนขา
โอ้ ย มาใหม่เข้ามาใหม่ขึ้นฝั่งนี้
เดี๋ยว รถตรงนี้เลยรถไทยหน่อยเดี๋ยว
ดู
ลงได้ไหม
เดี๋ยว
เบาเบา
เดี๋ยว
เออ
ลงไม่ได้ค่ะดูนางลงไม่ได้
อืมโอ้
เออโอ้
เดี๋ยวมานะ โอเคโอเคเจอกันโอเคอ่ะปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันที่บ้านป้าถอนกันไปหาไปหาอันนั้นกับคืนก่อนจะจองตั๋วกลับกรุงเทพโอเคครับสวัสดี
อ่ะ